เดี๋ยวนะ คือเป็นคลิปที่สดแล้วก็เรียว เพราะว่าคลิปนี้จะต้อง ไปถ่ายทำต่างจังหวัดนะคะ ไปไปไปไหนวะ ไปอยุธยา เออ แล้วก็ต้องแหกไปแต่เช้าไงเพราะว่าถ้าสายแล้วเดี๋ยวแบบคนจะเยอะ แต่ก็คิดว่า เยอะก็เยอะมันละง่วงนอนอะ <laughs> แล้วก็ไม่อยากมองกล้องเลยอะคือหน้าตัวเองตอนเนี้ย <laughs> มันสดมากนะคะ สาวๆหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าทำไมพี่น้ำฝนต้องทาติ้นตลอดเว ดูสิคะไม่ทาแล้วมันแบบสดมากค่ะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าบนรถนะ ก็กระชากอารมณ์นิดนึงนะเดี๋ยวขอจูนก่อนแบบเมื่อกี้สวยมาก <laughs> กลับมาที่งานสดนะคะ ก็อันนั้นนาคีนะ อันนี้ลาคีนะ <laughs> งูตัวใหญ่มากค่ะ งูงูแล้วก็จะสำเร็จเปล่าวะ แต่งหน้าบนรถเนี่ยนะ เพราะมีเวลาไม่นานมาก โอเคก็ไปแต่งหน้ากันเลยไม่ทาตินแล้วมันดูไม่ได้เลยเนาะ หาก่อน ขอนิดนึง <laughs> มันไม่ไหวจริงๆหรอใช้ของ The Face Shop นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามว่าใช้ของอะไร โอเคค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะสำหรับขั้นตอนแรกวันนี้เราก็จะต้องบำรุงผิวก่อน วันนี้ก็จะใช้เป็น elle Princess Whitening and LIFTNG SERUM นะคะ ก็จะเป็นงานเซรั่มที่ช่วยผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดรอยสิวรอยแดงจากสิวนะคะ แล้วก็ฝ้ากระนะคะ ทาแล้วก็ช่วยให้หน้าเต่งตึงด้วย มาแบบหัวดอกเลยนะ ก็สัก สามสี่ หยดนะคะ แล้วแต่ขนาดหน้านะ งานสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดนะคะ สารสกัดหลักๆนะคะ ก็เป็นดอกโบตั๋นนะ ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวเสียจากมลภาวะนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ช่วยสมานแผลจากรอยสิว แล้วก็มีสารสกัดจากไข่มุกนะคะ ช่วยในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ใช้ประจำๆก็จะช่วยผิวหน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็เต่งตึงนะคะ ตัวนี้ใช้ดีนะฝนว่าก็ใครสนใจลองเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน Facebook elle princess นะคะ เดี๋ยวขึ้นเทคให้นะ เวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยควรเลือกสกินแคร์ที่แบบว่ามันไม่เหนียวไม่มันแล้วก็ไม่มารบกวนแบบเวลาแต่งหน้าคือบางยี่ห้อมันจะแบบให้ความชุ่มชื้นเยอะแล้วเวลาแต่งหน้ามันก็จะเป็นคราบอะไรเงี้ยหรือบางทีไประหว่างวันอ่ะมันไปไหลอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นเซรั่มมันซึมเข้าผิวไปเลยเนี่ยพอทาเสร็จแล้วผิวมันจะดูแบบ ฉ่ำๆนะคะดูแบบว่าหน้าผิวสุขภาพดีดูแบบเหมือนมีน้ำแล้วก็ไม่ได้แห้งนะโอเคงานผิวนะคะวันนี้ใช้เป็น Cezanne Creamy Foundation นะคะ <laughs> รถจะมีความสั่นสะเทือนนะคะก็ทุกคนจะต้องดูคลิปนี้กันไปแบบ ลุ้นระทึกว่ามันแต่งยังไงของมันวะอันนี้เป็นงานออกใหม่นะคะก็สารสกัดจากธรรมชาติเหมือนกันอันนี้ฝนใช้สีเบอร์สิบ สีมันจะ <laughs> เนื้อเนื้อประมาณนี้ รถก็ส่ายเข้าไปค่ะคือถ้าคุณผู้ชมบ่นว่าเออแกฉันปวดหัวลายตาอะไรเงี้ยจะบอกว่านี่หนักยิ่งกว่าเพราะนี่ต้องแบบเมาส์ด้วยขานี่ก็ต้องเอาหนีบขาตั้งกล้องไว้ด้วยแล้วก็ต้องคอยมองกล้องด้วยอีคนขับนี่ก็จะง่วงแหละไม่ง่วงแหละก็ต้องคอยดูทางให้มันด้วย <laughs> เพราะตื่นเช้ามากแบบคอยมองตาคือแบบตานี่แบบจะหลับหรือเปล่าเงี้ยชอบแอบหลับไง ก็แต้มไป อุ๊ยวันนี้มีของเล่นใหม่ อยากใช้ฟองน้ำแป๊บหนึ่งนะนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้ได้มาจากร้านร้านแบบร้านบิวตี้อ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ใช้แทนมือเกลี่ยรองพื้นได้ไวแล้วก็ หน้าแน่นแล้วก็ดูลุคเป็นธรรมชาตินะคะ เป็น คือดิฉันว่าที่หลงทางไปหลงทางมาเนี่ยคืออีคนขับเนี่ยมันง่วง <laughs> นี่พาหลงมาออกไหนถึงไหนแล้วจะถึงวัดไป อยุธยาตรงไปนครสวรรค์ตรงไปค่ะ ปั๊ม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  ทันปะ ขอฉี่หน่อย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นจังหวะดีมากนะคะเพราะว่าโชเฟอร์ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเออก็เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนเพิ่งมาเห็นว่าเอ้ยแบบตามันไม่เท่ากันนะเห็นปะเป็นของ Hello Eye Tape นะคะ เป็นเป็นตาข่ายนะ คนก็สงสัยว่าใช้เป็นตาข่ายหรือว่าเป็นสติกเกอร์ดีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลือกเลยเออของฝนฝนใช้ก็มีอยู่แค่สองยี่ห้อนี่แหละมี Hello Eye Tape ที่เป็นตาข่ายนะคะแล้วก็ ของบอกต่อที่เป็นสติกเกอร์นะเพราะว่าก็ติดทนสุดละเขาก็จะมีกาวนะคะเราก็เอากาวมาป้ายที่อันนี้ โอเคก็จะได้ตาสองชั้นแล้วนะคะ เห็นปะตอนแรกมันไม่เท่ากันนะนี่เราก็ ทำให้มันเท่ากันนะคะ ก็ข้อดีของเทปติดตานะคะเนี่ยถ้ามันติดแล้วมันก็จะอยู่เลยนะคะเวลาเราทาแป้งทาแต่งตาแล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยรู้นะถ้าแบบไม่ได้แบบมันซูมดูใกล้ๆอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้ตาเราชั้นเท่ากันนะคะแต่ข้อเสียคือบางทีแบบคนที่ยังติดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยต้องคอยๆจับประคองมันตลอดนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็หลุดก็มาต่อกันที่งานแก้มนะคะนี่ก็จะใช้เป็น Cezanne Cheek Stick นะ สีมันจะออกแบบชมพูอมส้มอะไรเงี้ยเออเป็นแบบใสๆน่ารัก คืออย่างที่บอกว่าลุคมันใสเนาะแต่ว่าเราอยากแบบทาให้แก้มเรามีสีนิดๆก็ทาบริเวณช่วงแก้มแค่นี้นะ ส่วนผสมจากธรรมชาติอีกเช่นกันนะคะ สาวแบบผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยใช้พวกนี้ได้นะ อันนี้พยายามทำผิวให้แบบมันสุขภาพดีมาจากข้างในนะคะเพราะเดี๋ยวเราทาแป้งก็จะเบาละเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่งานแป้งนะคะแน่นอนเลยว่าวันนี้ต้องใช้เป็นเจ้านางค่ะตาดานคือเราออกเอาดองนะต้องการความทนนะคะออกไปข้างนอกแล้วแบบขี้เกียจขนของเยอะคือไม่เติมแล้วคือแบบแต่งบนรถเสร็จแล้วก็ไปเลยนะคะก็เป็นสีเบอร์สองนะ แต่วันนี้จะใช้เป็นเป็นแปรงนะคะในการแท็บจะได้ลุคที่ บางเบานะคะ ก็สำหรับเจ้านางนะคะหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักยังคง inbox กันมาถามอย่างต่อเนื่องว่าคืออะไรดีไหมยังไงนะคะก็เดี๋ยวทาให้ดูเลยครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเห็นกันในคลิปอื่นๆว่าเออมันแบบ มีความเลิศนะคะจัดให้เป็นโหมดสินค้าไทยคุณภาพดีราคาย่อมเยานะคะก็มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเขานะคะเขาอยากแบบเออให้สาวไทยได้สวยในราคาเบาๆนะคะแล้วก็ในส่วนของราคาปกติมันราคาสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะตอนนี้ก็มีขายที่ EVEANDBOY ทุกสาขาทั่วประเทศแล้วนะคะในราคาโปรสามร้อยบาทถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่ได้อยู่ใกล้ EVEANDBOY ก็สั่งซื้อได้เหมือนเดิมนะคะช่องทางออนไลน์ ส่วนตัวนี่ก็ใช้หมดไปหลายตลับแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีสามเบอร์แล้วนะก็มีสีเบอร์สามแล้วนะตื่นเต้นมากอยากจะแบบทำสักลุคหนึ่งที่แบบเป็นสีเบอร์สามเลยเพราะว่าสีมันจะเป็นโทนแบบเหมือนสาวผิวสองสีสาวผิวแทนอะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะแบบแทนแทนบ้างอันนี้เป็นเบอร์สองนะคะที่ใช้อยู่เห็นปะพอทาแล้วแบบหน้ามันจะดูแบบเออเรียบเนียนดูผ่องนะคะแต่ข้างนี้มันยังแบบเออยังไม่ได้ทาแล้วมันก็จะแบบเปียกๆม้อยๆนะคะอันนี้คือข้างนี้คือเรียบเนียนแล้วนะคะ แป้งเซ็ตตัวละแล้วก็เดี๋ยวทาข้างนี้อีกข้างหนึ่งก็เสร็จละ คืออะไรเสียงกลเข้ากล้อง โอเคแล้วก็ให้เอาพับนะคะ มาเก็บรายละเอียดตามปีกจมูกใต้ตาแล้วก็เปลือกตานะคะ โอเคลงแป้งเสร็จแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าหน้านี่ก็มีความฉ่ำเด้งออกมาค่ะมาต่อกันที่งานคิ้วค่ะวันนี้ก็จะใช้เป็นของ Wynnme signature brow ก็มาพร้อมแปรงแบบนี้นะคะ แปรงหัวตัดนะ ใช้ดีมากบีบออกมาแค่นิดเดียวพอนะมันใส่กลับคืนหลอดไม่ได้นะคะ จี๊ดเดียว มือสั่นนะไม่กล้าบีบเยอะ เริ่มจากหางก่อนนะพอเราเริ่มจากหางใช่ไหมคะเราจะได้สีเข้มที่หางแล้วเราก็ค่อยเอาสีที่หางอะสไลด์สไลด์มาที่หัวแล้วมันจะแบบเออธรรมชาติพอดีนะสไลด์สไลด์สไลด์แบบเนี้ยแล้วมันจะได้คิ้วที่แบบ เกลี่ยแล้วมันดูเป็นธรรมชาติอะ สีเขาก็ติดทนด้วยนะสวยด้วยเดี๋ยวหาว่าโม้ อุ้ยหน้าเวลาโดนแสงแล้วแบบ แป้งดีอะคือแบบหน้าเด้งมากเลยจริงๆนะ ในข้างหนึ่งเว้นไว้ก่อนระหว่างนี้ที่จอดอยู่ปั๊มเดี๋ยว ถือโอกาสแต่งตาเลยสำหรับวันนี้นะคะก็ใช้เป็น palette Etude House นะคะเพราะว่ามันมีสีน้ำตาลด้านนะ ใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เออบล็อกภูเขาบล็อกเดิมเรา ก็เดี๋ยวขอเพิ่มข้างหลังอีกนิดนึง ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนี้นะคะ ทาด้านหลังเพิ่มนิดนึงนะคะ ครึ่งเดียวนะ ก็เดี๋ยวขอปัดแก้มอีกนิดนึงนะคะ ใช้เป็น Etude House นะคะ สีมันจะแบบเบาๆ แค่นี้เองพอแล้ว ใช่หรอกค่ะเรื่องใช้จะได้หมดหมด <laughs> แต่มันเป็นสีที่แบบสวยนะ ปัดเบาๆแบบเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวถ่ายรูปจะได้ขึ้นกล้อง โอเค ต่อมานะคะ ก็จะกรีดอายไลเนอร์นะ ช่วงที่รถนิ่งเป็นอะไรที่ดีมาก วันนี้ใช้เป็นของกุหลาบแวร์ซายน์นะคะ กรีดนิดเดียวเบาๆ ก็สำหรับการกรีดอายไลเนอร์ตาวันนี้นะคะ จะเป็นแนวแบบโค้งๆ แล้วก็ไม่ยาวมากเพื่อให้ตาเราดูกลมโตขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเรากรีดอายไลเนอร์ยาวมากมันจะแบบดูตาเล็กตายาวนะ ต่อมาก็มาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะวันนี้ใช้เป็นของ Cezanne เหมือนกัน ลุคที่แบบเป็นธรรมชาตินี่มันจะต้องแบบ บรรจงมือนิดนึงนะ เพราะว่าหนักมือแล้วมันจะแก้ไม่ได้เลย เออ แล้วก็แวะเมาส์มอย หนังเรื่องนี้นิดนึง ซีนจบที่เป็นซีนที่แบบโอ๊ยร้องห่มร้องไห้ แม่ปกป้องลูกสุดฤทธิ์อ๋อเจ็บปวด จะได้เป็นคนแล้วอะแต่แบบ เป็นเราเราก็ทนไม่ไหวว่ะ จะมาฆ่าแม่ฆ่าผัวอะไรเงี้ย เป็นเราเราก็คง แดกมันหมดทั้งหมู่บ้านไปตั้งนานละ <laughs> ทุกคนจ้องแต่จะมาทำร้ายรังแก เป็นคนดีก็มีแต่คนจะมารังแก พอตบะแตกก็ไม่ได้เป็นคน คืออะไร ขอขนตาล่างด้วยอีกหน่อยนะ นี่ขนตาล่างพึบมาก อ่ะเมื่อกี้ถึงไหน มามา มากันที่งานของเราดีกว่า เดี๋ยวก็ นี่ก็ออร่ามากแล้วนะคะ แต่ขอความปังอีกนิดนึงนะ ก็จะเติมความออร่าที่แก้มนิดนึงนะคะ ใช้เป็น Soap and Glory นะ ตัวนี้นะ เป็นงานโกล สีนี้ นิดนึง นี่ก็จะได้ความฉ่ำที่แก้มนะคะ หน้าผากนะ ก็ลิปเป็นโทนธรรมชาตินะคะ วันนี้ใช้ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ หรือว่า เอ็น วาย เอ็กซ์ นะ สีสต็อกโฮล์ม ริมฝีปากก็จะสีออกแบบธรรมชาตินูดๆนะ เนื้อลิปดีมากนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะ สีสวยชอบ โอเค โชเฟอร์ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางต่อนะ รถก็จะเริ่มส่าย แสงก็จะเริ่มไม่คงที่เหมือนเดิม <laughs> ลิปเลย เอาหนึ่งนะ พอพอพอเดี๋ยวมันจะเลยไปกว่านี้ ขอเพิ่มงานดั้งนิดนึงนะคะ นี่ใช้เป็นของ Canmake นะ นิดเดียวจริงๆ คือในลุคเขาแบบบางมากอะ เหลือๆปัดขอบติดนิสัยอ่ะ เออเรื่องนี้นี่สงสารเคนนะเป็นพระเอกที่แบบเดี๋ยวโดนกระทืบบ่อยมากอ่ะคือจะออกมาช่วยทีไรโดนกระทืบตลอด <laughs> อย่าอย่าเข้ามาทำเมียข้าอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้สักพักโดนกระทืบอีกแล้ว <laughs> อย่าทีไรอ่ะโดนกระทืบทุกทีเลยเขาบอกโอ๊ยคนหล่อโดนกระทืบรักก็คือรักถึงคำแก้วจะไม่ใช่คน พี่ก็จะรักข้าสัญญาว่าจะไม่ฟื้นหาฝอยตะเข็บอะไรใดๆปรากฏว่าอีลุงอีอานี่ให้เพชรพญานาคมานะเหมือนไหมพอน <laughs> ไม่อมแล้วกันนะอมเดี๋ยวจะอุบาทแปะเข้าไปโอ้เหมือนเลย โอ้โห มีเพชรประจำตัวนะคะเพชรพญานาคอันนี้เป็นเพชรนางพญาแล้วกัน เม็ดใหญ่มาก บอกคิดว่าจะเป็นจังซี่ใช่บออยู่ในมุ้งนั่งช็อกอยู่ว่าแบบอ้าวเมียคืองูคือแบบก่อนทำคือคนคิดก่อนปะวะว่าถ้าเป็นงูแล้วจะทำยังไงก็เป็นหัวงูต่อไปหรือยังไงแบบ โมแต่มโนว่าถ้าติดแล้วก็จะไม่เป็นไม่เป็นก็จะบอกทุกคนในหมู่บ้านได้ว่าเมียไม่ได้เป็นงูแต่ทำไมไม่คิดว่าแล้วถ้าเมียเป็นงูคือมรึงจะทำยังไง เออพอดูแล้วเราก็ คิดได้เราก็เอออยากอยากอยากทำเลยเพราะว่าก็มีคนดันด้วยอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาหา prop แค่วันเดียวนะคะไปเช่ามา ก็เดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงไอ้ตรงที่เขาต้องทำเรื่องขอตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะและชุดเรามันก็แบบ เวอร์วังอลังแต้วมาก ตาดานเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะลุคโดยรวมเนาะเออก็มีเครื่องหงเครื่องหัวนี่โชว์เครื่องประดับนิดนึงนะ แล้วก็เครื่องแต่งกายสวยๆนะคะ จากบางกอกสตูดิโอค่ะ ใครสนใจก็แวะไปถ่ายรูปชุดไทยได้ที่ Facebook บางกอกนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ ตอนนี้ก็อยู่ที่อยุธยานะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปด้านในกันนะ ตอนนี้ก็ <laughs> no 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 บัตรสิบบาทโอเค Take photo with me โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you.
บัตรสิบบาทโอเค คืออะไร มีการเก็บตังค์นี่อยู่นี่วันนี้คงจะได้แบบค่าเช่าชุดหลายหลายหลายตังค์นะนะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจน้ำฝนนะคะ ที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะ แล้วก็กดติดตามรีวิวข่าวสารที่ Facebook นางพญาปลวกค่ะ และไลฟ์สไตล์นะ ไอ จี นางพญาปลวกค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ่มีอิหยังมาพังทลายความมั่งเอาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน
ใครที่ติดตามดิฉันตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ก็จะเข้าใจว่าบล็อกภูเขาคืออะไร คือการทำแบบนี้ มโนว่านี่คือภูเขา ภูเขา ภูเขา ภูเขาหรือ mountain